สวัสดีครับกับทางด้านของสุดเดชนะฮะวันนี้เราก็จะมาเล่นเจ้าV8S กันต่อนะฮะสำหรับ ซาวด์การ์ดนะฮะวันนี้เราก็จะมาอัดเสียงกันโดยที่แบบไลฟ์สดกลองบ้างนะฮะเป็นกลอง ไฟฟ้านะฮะกลองไฟฟ้าแบบนู้นนะฮะก็ โดยใช้เจ้าตัวเนี้ย เสียบเข้ากับโทรศัพท์เหมือนเดิมเพราะเราจะ ใช้โทรศัพท์ในการไลฟ์สดหรือว่าบันทึกวิดีโอนั่นเองนะฮะเราจะบันทึกวิดีโอไว้ในโทรศัพท์ หรือว่าจะ ไลฟ์สดไปเลยก็ได้นะฮะแต่ทีนี้ก็ ตัวที่เครื่องเนี่ย มันมีสามารถที่จะ เอา backing track ใส่ได้ทั้ง2อย่างคือเราจะไปใส่ที่ตัวโมดูลกลองก็ได้ตอนนี้ผมเสียบโดยใช้สาย AV ฮะเป็น AV ที่เป็น output บอก output เนี่ย แบบนี้นะฮะ ออกจากกลองอันนี้แล้วแต่กลองของแต่ละท่านนะบางท่านก็อาจจะออกเป็นช่องหูฟังเลยก็ได้อันนี้ นะของผมออก AVLR นะฮะจริงๆผมไม่รู้ว่ามันดังข้างไหนบ้างเพราะว่าจริงๆแล้วเครื่องนี้มันน่าจะออกเป็นโมโนเท่านั้นนะฮะอาจได้เป็นโมโนก็เลยเสียบเผื่อไปเลย2เส้นนะฮะตัวนั้นนะก็คือจากโมดูลกลองนี้เป็น MIDI Plus ED9 Pro นะฮะ ก็เราจะสามารถใช้ Aux In เข้าไปก็ได้ตัวนี้นะฮะมี Aux In นะฮะก็ เอา Aux In ใส่เข้าไปก็คือเล่น backing track ไปพร้อมกันโดยที่ผ่านตัวโมดูลกลองก็ได้หรือเราจะเปิด บลูทูธแล้วก็เอาจาก backing track จาก เครื่องเล่นอะไรประมาณนะที่มีสัญญาณบลูทูธเข้ามาได้นะแต่ตอนนี้ เอาไงดี <laughs> เอาผมมีแต่เครื่องโน้ตบุ๊กเอาเครื่องโน้ตบุ๊กมา บลูทูธใส่เครื่องนี้ดีกว่านะเดี๋ยวเปิดโน้ตบุ๊กเครื่องนู้นนะที่วางอยู่นู้นแล้วก็บลูทูธ backing track มาใส่นี่ยังไม่ได้ทำ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็ สายตัวนี้ที่เสียบมาหัวมันเป็นอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นหัวแบบ อันนั้นสายไปอยู่ตรงนู้นแล้วคือสายแปลงให้มันเป็นโมโนเฉยๆ หัวเป็นแบบนี้นะฮะมองเห็นไหมมืดมาก หัวแจ็คแบบทั่วไป เหมือนหูฟังแล้วนี่ช่องนี้คือหูฟังที่เสียบอยู่นะฮะแล้วนี้ก็ต่อโทรศัพท์มีแค่นี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูว่า มัน ไลฟ์สดก็ได้นะเดี๋ยวผมเสียบก่อนไม่มีมือเดียวถือกล้อง อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะต่อบลูทูธส่งสัญญาณมาที่เครื่องนี้ก็แล้วกันนะเข้าเครื่องนี้เดี๋ยวเราเปิดเครื่องไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวบลูทูธกับ ตัว โน้ตบุ๊กนะเปิด backing track มา เปิดนี้ไว้เลยดีกว่า จะไม่รู้จะหน่วงหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูเลยจุดไหนก็ ทำละ แล้วก็เปิดกล้องเลยผมจะบันทึกเข้าโทรศัพท์ นะฮะ โอเค ก็เข้า กล้อง แล้วก็ วิดีโอนะฮะ วิดีโอแล้วก็ ขยายลงนิดนึงประมาณนี้ มันก็ได้ภาพอยู่ประมาณนั้นนะเห็นไหมฮะ ภาพในโทรศัพท์ เป็นแบบนี้ที่ถ่ายอยู่จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมขอแชร์บลูทูธมาลองฟังเสียงดูก่อนนะ โอเคสักครู่อันนี้คือเครื่องก็คือเปิดใช้โมดูลกลองตามปกตินะฮะก็คือมีแค่นี้เองสายนะฮะ โอเคเดี๋ยวมา โอเคตอนนี้ผมก็ ต่อโน้ตบุ๊กเรียบร้อยนะฮะโน้ตบุ๊กที่เรา จะเป็น backing track แต่ว่าต่อเข้ากับตัวโมดูลกลองนะเพราะว่า บลูทูธมันหาไม่เจอฮะบลูทูธมันหาเครื่องนี้ไม่เจอไม่แน่ใจเหมือนกันตอนแรกมันก็ต่อติดอ่ะเดี๋ยวเราจะมาอัดเสียงเข้าไปในโทรศัพท์กันเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาเปิดกันดู ทีนึง เดี๋ยวสแกนหน้าซะอีกแม่ โอเคเข้าวิดีโอเหมือนเดิมนะฮะเพราะมันปิดไป อันนิดนึง โอเคเดี๋ยวผมจะอัดเสียงเข้าไปเลยนะฮะอันนี้คือก็เข้าไปในกลองนะ เฮ้ย กลองเข้าไปในโทรศัพท์แล้วก็เปิด backing track ไปด้วยนะฮะอันนี้คือเสียงจากโมดูลกลอง แล้วก็มาฟังเสียงกันดูว่า มันเอาไป cover ได้ไหมสำหรับตัว V8S เนี่ยต่อแค่นี้เองสบายๆนะฮะหรือว่าจะไลฟ์สดก็ได้นะ แล้วผมเปิด backing track ในนี้ เดี๋ยวก็มาฟังเสียง ในตัวโทรศัพท์นะคราวนี้ผมจะเปลี่ยนเอาโทรศัพท์ลงไป เดี๋ยวลองเปลี่ยนแบบแนวเพลงนิดนึง เปลี่ยนแนวเพลงนิดนึง อันนี้ถ้าเราจะไลฟ์สดโดยการแบบเปิด backing track เล่นไปด้วยเลยก็ผ่านพวกอื่นๆได้นะครับ เครื่องเล่นทั่วไป สามารถทำได้เลย เดี๋ยว เสียงมายัง โอเค นี่เราก็อัดเสียงเข้าไปในโทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาลอง ฟังเสียงจากในโทรศัพท์นะฮะว่าเสียงเป็นยังไง อันนี้ก็ สดได้นะฮะทำอะไรก็ได้นะตามความต้องการเลยนะเดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูว่าเสียงมันเป็นยังไงนะฮะโอเค คลิปนี้ก็น่าจะ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เราไปใช้งานนะครับสำหรับหลายท่านก็อาจจะเล่นเครื่องดนตรีต่างกันไปนะฮะเป็นกลองเป็นเบสเป็นอะไร เดี๋ยวเราถ้าใครอยากจะถามว่าเล่นอย่างอื่นได้ไหมก็ลองสอบถามมาก็แล้วกันนะฮะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมครับ สวัสดีครับ โอ้ยลืมปิด อุ้ย แบตเตอรี่ออน มันอัดหรือเปล่าเนี่ย โอเค มันอัดได้แค่นี้ ไม่เป็นไรแล้วได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเนาะ โอเค พอแล้ว โอเค เรียบร้อย ก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ